เวลาที่เราโฟกัสภาพแบบ auto focus นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าจุดโฟกัสเนี่ยมันไม่ตรงอย่างที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะโฟกัสเติมเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องสวิชมาเป็น Manual Focus นะครับ เติมเข้าไปในระบบ Auto Focus ได้เลย เราเรียกว่าการโฟกัสแบบ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Override นะครับ
ในกล้อง Sony เนี่ยเราเข้าไปที่เมนู เอ เอฟ Focus Mode เลือก ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ในกล้อง Fuji เข้าไปที่เมนู เอ เอฟ เอ เอฟ บวก เอ็ม เอฟ เปิด On ระบบจะทำงานได้ในเฉพาะโหมด Single นะครับ เอ เอฟ เอส พอเราโฟกัสภาพให้ชัดด้วย Auto Focus เนี่ย เราก็จะหมุนวงแหวนโฟกัสตามได้เลย เพื่อให้ภาพชัดอย่างที่ต้องการนะครับ แนะนำให้ตั้งระบบขยายภาพเอาไว้ด้วย จะได้เห็นภาพได้ง่ายและก็ชัดเจน
การโฟกัสที่ดีที่สุดเนี่ยคือการใช้จุดเล็กที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพื้นที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีมันไปโฟกัสจุดใกล้ๆนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงใจเรา ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งโฟกัสได้เลย โดยใช้ระบบ เอ เอฟ เอ็ม เอฟ Override เนี่ยแหละครับ